วันนี้เอาขยะไปทิ้ง เต็มรถเลยจ้ะ เก็บกวาดในห้องเก็บของของอาทิตย์เพิ่น ขยงขยะ เข้าที่เข้าทางเรียบร้อย เหลือแต่อำเภอเอาถังมาให้เพิ่ม ไปพาไปทิ้งขยะจ้ะ พุ่นในบงในบ้าน แล้วจะมาเก็บในห้องจอดรถเนาะจ้ะเนาะ อันนี้สิเอาเข้าที่ ตะกร้าเห็ดจอย เฮ็ดประสัน ต้อนรับความเย็นนะจ๊ะเนาะ พุ่น เครื่องตัดหญ้าเข้ามาในบ้านเรียบร้อย ไปละ อาทิตย์สตาร์ทรถพาไปเก็บ พาไปทิ้งขยะจ้ะ ที่ถิ่มถังขยะ <coughs> พลาสติก รองเท้า ขวด เหล็ก ทุกสิ่งทุกอย่าง ข้างบน ข้างล่างพุ่นเป็นที่ทิ้งเสื้อผ้า แล้วก็พวกคอมพิวเตอร์ โทรทัศน์ แถวนี้ที่ถิ่มขวดพลาสติก เสื้อผ้า ลัง อิหยังก็ว่ากันไปนะจ๊ะ ข้างบนพู้น ทางเทิงพู้น ที่ถิ่มเศษไม้กับถิ่มเศษเหล็กใหญ่ ฝั่งทางข้างหลังสีเขียวพู้น ที่ถิ่มเศษหญ้า ตัดหญ้า ต้นไม้ กิ่งไม้นะจ๊ะเนาะ แล้วก็เอาไปรีไซเคิล ทำความร้อน แจกจ่ายออกไปตามบ้าน <laughs> ไปติดเอาขวดพลาสติกที่ฉีดไอ้ผสมไอ้ยาแล้วก็ฉีดฆ่าหญ้านะจ๊ะเนาะ มีหลายอันโพดอยู่บ้าน เพิ่นเอาไปถิ่ม เขาจะบอกถิ่มตรงนี้ถิ่มเก้าอี้ ตรงนั้นถิ่มพลาสติกกระป๋องหยังก็ว่ากันไป หลายอย่างจ้ะ <laughs> ไปถิ่ม อันนี้ตรงที่เพื่อนชายจอยเฮ็ดงานนะจ๊ะเด้อ <coughs> ขยงขยะกอง แยกออกเป็นชิ้นเป็นที่เป็นส่วนเป็นสัดเป็นส่วนไปนะจ๊ะเนาะ ไปต่อ คนกำลังมาถิ่มขยะหลาย มื้ออื่น วันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคนหลาย เข็มขัดบ้านละ นะจ๊ะ ที่ถิ่ม พาไปส่องเบิ่งว่าแม่นหยังแหน่ กระทะ หม้อกระทะ ตะหลิว <laughs> ที่เป็นเหล็กนะจ๊ะเนาะ ข้างล่างนี่ก็จะเป็นกองดิน ที่เขาบดจาก <coughs> ไม้ จากไอ้เศษไม้เศษไอ้ดินนะจ๊ะเนาะ รากไม้ ก็จะมีแยกเป็นทีม อันนี้ที่ถิ่มเหล็ก ชั้นพวกอลูมิเนียมอิหยังก็ว่ากันไป แล้วรถยางรถ พุ้นน่ะ กองทางพุ้นเป็นกองไม้เด้อจ้ะเด้อ ไป เสร็จละ เสร็จแล้วไปต่อลงจ้ะ พุ้น ก็จะมีเป็นแยกที่เก็บขยะ ทิ้งขยะ เป็นที่เก็บที่ทิ้งดิน ทิ้งก้อนอิฐ ทิ้งทรายก็ว่ากันไป แยกออก เฮ็ดสะอาดสะอ้าน เพื่อนชายจะเฮ็ดอยู่นี่แหละจ้ะ ความร้อนที่ส่งออกจากตรงนี้แล้วจ้ะเด้อ พาขยะมาถิ่มมื้อนี้ ความร้อนจะส่งออกจากตรงนี้ ไปทั่วอำเภอของเอนจอยนะจ๊ะเนาะ ทรายดินถ้ามาซื้ออยู่ตรงนี้แพงขนาดจ้ะ ถ้าซื้ออยู่แถวข้างนอกบ้านจอยน่ะสิถูก แล้วแต่เฮาสิให้ นี่ร้านซ่อมรถจอย ถ้ารถเกิดไฟฟ้าเกิดขัดข้องอีหยังก็มาซ่อมอยู่นี่ ในเมือง ในเมือง อันนั้นที่ <coughs> ขายอุปกรณ์การก่อสร้างในบ้าน ในสวน รถติดไฟแดง
Skraldespand. Fantastisk.
จากงานก่อสร้างหลายๆ ก็เรียบร้อยภายในปีนี้ ปีนี้สิบ่ก่อสร้างอีกแล้วจ้ะ ที่เก็บ ที่จอดถังขยะใหม่กว่าจะเสร็จ ขุดดินขึ้นมา อ้าว เจาะหลุม ไหนสิเอาทรายลง เอาดินลงแน่ เอาทรายลงแน่ ไหนจะปูกระเบื้องแผ่นใหญ่ ปูกระเบื้องแผ่นน้อย ก็สิใส่ไม้เฮ็ด บ่แม่นงานน้อยๆ เด้อจ้ะเด้อ บางคนบางบ้านเพิ่นก็บ่เฮ็ดดอก แต่ว่าบ้านจอยอยากให้มันดูดี มันสะอาดสะอ้าน มันเป็นระเบียบเรียบร้อย ขับรถเที่ยวในเมือง ก็สิกลับบ้านแล้วจ้ะ บ้านช่องเขาเจ้า ในบ้านในช่อง อันนี้ที่ปั๊มน้ำมัน <coughs> บ้านจอยไกลบ้านพวกจอยเนี่ยใกล้สถานที่สะดวกจ้ะใกล้ปั๊มน้ำมันใกล้ร้านค้าใกล้ที่ค้าไอ้หม้องค้าขาย สะดวกสบายจ้ะไฟแดง ถ้าไปฝั่งขวานี่ไอ้ฝั่งซ้ายนี่หมู่บ้านเก่าจอย <coughs> ที่ถิ่มขยะกับที่ถิ่มขยะกับบ่ไกลเนาะจ้ะเนาะบ่ไกลจากบ้านจอย ขับรถลงมาประมาณสัก10 นาทีก็เป็นที่ทิ้งขยะ <coughs> ถ้าขับออกมาจากบ้านไปซูเปอร์มาร์เก็ตกะซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่กะ5 นาทีตรงนี้ที่จอยมาซื้อของประจำนี่มาร้านพิซซ่าก็มาซื้ออยู่นี่แหละอ้อมข้างอ้อมแอวนี่ก็ลูกหลานก็อยู่เพื่อนที่ทำงานอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละจ้ะเพื่อนลูกหลานปู่ย่าอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละมีแต่ลูกชายผู้ใหญ่เพิ่นน่ะที่เพิ่นไปอยู่อีกอำเภอหนึ่งอ้าวจากวุ่นความวุ่นวายลงกะเฮ็ดหยังเฮ็ดเก็บกวาดในบ้านในช่องเรียบร้อยแล้วกะบ่มีหยังแล้วจ้ะสำบายแล้วบัดเทื่อนี้บ่เฮ็ดก็บ่ได้อยากให้บ้านดูดีนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวลูกสาวลูกเขยหลานจะมาหามาเอารถพ่วงไปซื้อตู้ว่าซั่นมื้ออื่นเขาสิจัดงานวันเกิดก็สิไปของเขาวันเกิดลูกเขยกับหลานสาวและหลานน้อยแล้วก็ตอนแลงก็สิ5 โมงแลงก็สิเอาไอ้ทิดไปส่งงานกับเพื่อนร่วมงานเพิ่นก็สิเป็นพนักงานขับรถแล้วบัดทีนี้อันนี้ตรงเขาขายหินไว้สำหรับอยู่อั่นโบสถ์
แค่เราติด
<coughs> รถคันข้างหน้าเพิ่นสิเลี้ยวซ้ายเขาบ่ให้เลี้ยวแล้วสงสัยเราชาติหนึ่งเราสิมาเทื่อหนึ่งเราก็เลยบ่รู้ว่าเขาปิดทางฟังทางพุ่นเด้อลูกสาวลูกเขยอยู่ฝั่งทางซ้ายมือฝั่งทางขวานี่พวกจอยอยู่ไฟแดงนี่แหละก็เลี้ยวขวากลับเข้าบ้านหมู่บ้านจอยในหมู่บ้านจอยขับรถมาแค่3 นาทีก็เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตซูเปอร์มาร์เก็ตขายของนี่ก็ที่ล้างรถปั๊มน้ำมันสะดวกสบายในหมู่บ้านจอย มื้อนี้ถือโอกาสได้ถ่ายเบิ่งนะจ๊ะเนาะ สุเจียเนี่ยขับรถบ่มีปัญญาถ่าย <laughs> มื้อนี้ไอ้ทิดเพิ่นขับ นี่เข้ามาในหมู่บ้านจอยแล้ว ฝั่งทางนี้เขาเจ้าปลูกก่อน เขาเจ้าสร้างก่อนจ้ะ เขาเจ้าสร้างก่อนประมาณสัก 3 ปี <coughs> ในซอยบ้านจอยจั่งมาสร้างขึ้นทีหลัง หลังจากปีที่ 3 ปีที่ 4 เนาะ ข้างล่างน่ะก็สร้างหมู่บ้านใหม่กำลังเกิดขึ้นเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวพาไปเบิ่งหมู่บ้านใหม่ หมู่บ้านใหม่ บ่ว่าสิเป็นฝั่งซ้ายฝั่งขวานี่สิสร้างบ้านขึ้นหมดเลยจ้ะ นี่หมู่บ้านใหม่หลังจากที่พวกจอยสร้างเสร็จแล้วก็มาหมู่บ้านนี่ บ้านหลังน้อยๆ นี่สร้างขึ้นนี่แพงเด้อจ้าเด้อ ค่าที่นี่ก็เกือบ 6 ล้านขึ้นไปแล้ว 6 ล้านบาท แต่ที่ซื่อๆ เด้อ หมู่บ้านใหม่กำลังสร้างขึ้นของบริษัทนี้หมดเลยล่ะ พามาเบิ่งหมู่บ้าน สร้างออกแบบคล้ายๆ อันเดียวกัน เพราะว่าบริษัทเดียวเพิ่นได้ออกแบบนะจ๊ะเนาะ ก็เลยออกแบบคล้ายๆ กัน บ่คือในหมู่บ้านจอย ในแถวซอยบ้านจอยว่าซั่นเถาะ มันสิไปต่างบริษัท แล้วแต่เฮาสิไปเอาบริษัทใดมาสร้างบ้านให้เฮา แต่ว่านี่บริษัทเดียวเขารับเหมาหมดเลย ก็เลยออกแบบคล้ายๆ กันเบิดเลย
Der er godt nok mange byggegrunde her endnu, der er.
อ้ายเพิ่นว่า พุ้นน่ะ ที่สิสร้างบ้านน่ะ สิสร้างขึ้นพุ้นน่ะ แม่นหมดเลยจ้ะพุ้น ล็อกข้างพุ้นนี่บ่ ไม้เสียบ ไม้เสียบแม่น้อยๆ เสียบไว้นั่น คือจะสร้างบ้านจ้ะ บางคนขี้คร้านบ่อยากไปเฮ็ดบ้าน สร้างบ้านติดถนนก็เข้ามาสร้างข้างในนี่จ้ะ มันจะได้สงบเงียบ จั่งบ่ได้ยินเสียงรถเสียงหยังเวลากลางค่ำกลางคืนหรือว่ากลางวันก็คือกันนะจ๊ะเนาะ แม่นหมดเลย หมู่บ้านขึ้นใหม่
Så kører bussen herhen og vender.
อ่ะ อันนี้ที่กลับรถ ตรงที่ในหมู่บ้านจอยนี่คือว่าหมู่บ้านขึ้นใหม่หมดเลย สร้างใหม่หมดเลย แล้วก็แพงพร้อม ฝั่งซ้ายฝั่งขวานี่คือว่าสร้างขึ้นหมดเลยจ้ะ แม่นหมดเลย เห็นบ่ หลักเสาหลักไม้น้อยๆ น่ะคือว่า คนจองหมดแล้วจ้ะ กำลังสร้าง กำลังสิใส่หลังคา Der mange de der flere tag. บ้านเด้เห็นบ่หลังคา สิบ่แม่นหลังคาสามเหลี่ยม เป็นหลังคาสี่เหลี่ยมแม่นบ่จ้ะนั่น เอิ้นว่าหลังคาอิหยังก็ล่ะ หลังคาเรียบ หลาย แต่ว่าบ้านของจอยนี่ เพื่อนบ้านจอยนี่ เขาเจ้าสิควบคุมการก่อสร้างเอง แต่ว่าถ้าเกิดหยังว่าปูนหลุดลุ่ยในร่องไอ้อิฐนี่ เขาเจ้าสิรับผิดชอบเอง แต่ว่าถ้าเป็นบ้านของจอยนะ ถ้าปูนมันหลุดลุ่ยตามร่องอิฐนะ คือว่าบริษัทต้องมารับผิดชอบไปอย่างเดียวจ้ะ เพราะว่ามีประกันเนาะจ้ะเนาะ บ่อยากมารับผิดชอบเอง มันรับผิดชอบไปแล้ว บ้านจอยมันหลังใหญ่ ประกันอย่างเดียวเลย นี่ละจ้ะ หมู่บ้าน พามาเบิ่งหมู่บ้านกำลังสร้างขึ้นใหม่ เพื่อนบ้านจอย มาเลี้ยวเข้าไป มาเข้ามานี่ก็เลี้ยวขวา อันนี้หมู่บ้านจอย อันนี้ในซอยหมู่บ้านจอยเด้อจ้ะ นี่เพื่อนบ้าน เพื่อนบ้าน เพื่อนบ้าน <coughs> บ้านจอยหลังสุดท้ายขวามือจ้ะ นี่คือบ้านจอย บ้านเอนจอยกับบ้านไอทิด ก็ประตูบ้านก็เปิด ประตูลานจอดรถเปิด รถก็เข้ามาจอดในลานจอดรถ ไปเอารถพ่วงออกจากถึงบ้านแล้ว หกอือคือ <laughs> รถพ่วงออก เดี๋ยวลูกสาวลูกเขยจะมายืมต่อ จะเก็บกวาดข้างในนี่ต่อพุ่น เอาละจ้ะ ขอจบแค่นี้เด้อจ้ะเด้อพุ่น อันนี้คือที่เครื่องตัดหญ้าจอย เครื่องตัดหญ้าไฟฟ้า